วันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราได้เดินทาง กลับ จากเขาสามยอดไปสู่เคหสถานบ้านช่องของ ตนของตน ซึ่งพวกเราบางคนก็ได้มาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้าย บางคนก็มีภารกิจ มาได้ไม่ครบ แต่ก็ตั้งใจมา ซึ่งทุกคนที่มา ก็มีความ ตั้งใจที่จะ มาฝึกตน ตาม กำลังสติและปัญญา ของแต่ละบุคคลที่จะทำได้ อย่างน้อยๆที่เราจะได้คือ ได้สัมผัสกับธรรมชาติ การสัมผัสกับธรรมชาติ ทำให้เรา จะได้ รู้สำนึกตน ว่าการปรับตัวกับธรรมชาตินั้น เรามี ความรู้สึกอย่างไร กับสิ่งแวดล้อม ที่เราได้อยู่ ความรู้สึกอันนี้ มันจะเกิดขึ้น กับผู้ที่มาสัมผัสเท่านั้น การได้อ่านได้ยิน มันก็ยังไม่เท่ากับ ได้มาสัมผัสด้วยตัวเอง นั้นการได้มีโอกาสมาสัมผัสด้วยตัวเอง ความรู้สึก มันเกิดขึ้น หลายรูปแบบ แล้วแต่ว่า ใครจะมีความรู้สึก คิดเช่นไรกับสิ่งที่เห็นกับได้ยิน สติและปัญญา ของแต่ละคนในการแยกแยะ แล้วก็พิจารณา มันจะเกิดขึ้น อยู่ที่ใครจะไขว่คว้า ให้เกิดเป็นปัญญา ในการชำระจิตของตนเอง ได้มากน้อยแตกต่างกัน แต่สิ่งที่ มีโอกาส ได้ก็คือ เราได้ ได้ปรับตัว แล้วก็ได้ทำความเพียรมากขึ้น กว่าทางบ้าน ความเพียรที่เราทำได้มากกว่าทางบ้าน คือมีสติอยู่กับการภาวนาเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน สิ่งที่เรา ทำมากขึ้น จากการ อยู่ปกติวิสัย ไม่ใช่อยู่ในป่า อยู่ในป่านี้ทำให้เรามีความเพียรขยันเป็นพิเศษ เพราะ สิ่งแวดล้อมเกื้อกูลให้เรา และยิ่งมี เพื่อนกัลยาณมิตร ที่รุปฏิบัติธรรม ที่ทำเหมือนกับเรา เขาอยู่ได้ ทำได้ ความที่ ได้เห็นได้ยิน ทำให้เราเกิดมีกำลังใจ ทำให้หมู่คณะนั้นช่วยให้มีกำลังใจเพิ่มขึ้น เราก็ จากกำลังใจอ่อนแอ เราก็มีกำลังใจ ที่จะเข้มแข็งต่อสู้ เพื่อนก็ทำได้เราก็ต้องทำได้ นะก็อดทนได้เราก็ต้องอดทนได้ คนเหมือนกัน คนเหมือนกันเราก็ต้อง ฝึกได้ อยู่ที่การฝึกหัด การได้เจออุปสรรคบ้าง ก็เพื่อให้เราได้รู้จัก สร้างบารมีนั่นเอง ถ้าเราคิดว่า ถ้าอุปสรรคไม่มีบารมีไม่เกิด อุปสรรคมีบารมีเกิด จะเป็นหนาวจะเป็นไฟมาก็ดีฝนตกก็ดี ล้วนแล้วแต่ให้เกิดความทุกข์ แต่ก็ให้เกิดบารมีคืออย่างน้อยๆขันติบารมี วิริยะบารมี อธิษฐานบารมีตั้งใจว่าเราจะอยู่ให้ได้ อันนี้เราก็ทำ ถ้าทำได้บารมีทั้งสามนี้มันเกิดขึ้นทันทีจากการกระทำของเรา ถึงแม้ศีลบารมีเราก็ได้ ศีลบารมีเรามีอยู่แล้ว ทานบารมีแล้วทุกคนที่มาที่นี่ ได้ทำทานเสียสละเวลาจากบ้าน มา เนคขมะบารมีเราก็มาออกบท ออกบทด้วยการพุทธพรหมจรรย์ ทั้งเนคขมะทั้งศีล ทาน สัจจะมีความจริงในการกระทำ ขันติ อธิษฐาน เมตตา ใครไม่แผ่เมตตาบ้าง ในแต่ละวันไม่มี มีแต่เมตตา อุเบกขารู้สึกจะตาเขียวบ้างนิดๆแต่ไม่มาก อุเบกขา เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะให้เราขุ่นข้องหมองใจ มีที่จิตใจที่ ไม่มีทุกข์มาก เจอกันก็คุยกันในลักษณะ แจ่มใส มีแต่เรื่องปฏิพฤติปฏิบัติแลกเปลี่ยนความรู้ความเห็นกัน อันนี้ เพราะฉะนั้นบารมีทั้งสิบประการ มันเกิดขึ้นจากการกระทำ ถ้าไม่มีไม่มี อุปอุปสรรคมันไม่เกิดหรอก แต่ใครจะผ่านได้หรือผ่านไม่ได้ อยู่ที่ ใครจะสู้หรือไม่สู้ นั่นเอง แต่พวกเรา ก็ผ่านพ้นมาจนถึงทุกวันนี้ ก็นับว่า สิ่งนี้เราได้กระทำให้เกิดขึ้น ด้วยตัวเราเอง ไม่หายไปไหน มันจะอยู่ในจิตใจจิตวิญญาณของแต่ละคน สร้างสมไว้เป็นบารมี รอที่จะ ผลิดอกออกผล สร้างสมให้เพิ่มพูนขึ้น จนถึงสมบูรณ์ในที่สุดในอนาคต ถ้าเราไม่ทิ้ง การปฏิบัติ นั้นการมาอยู่ มีโอกาสฝึกฝน จึง เป็นสิ่งที่ พระองค์และ ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอน ที่พระองค์ชี้ไว้ มันท้องถ้ำลอมฟางป่าช้าป่าชัดเรือนว่าง ให้เราทั้งหลาย ผู้มุ่งหวังความสงบ จงไปบำเพ็ญสมณธรรมณที่นั้น จะยังให้ จิต ที่ ไม่สงบจะสงบได้โดยง่าย ที่สงบแล้ว ก็จะเจริญงอกงามยิ่งขึ้น ที่เจริญงอกงามยิ่งขึ้นแล้วก็ยังปัญญา ให้แจ่มแจ้งแจ่มชัด ขึ้นมาในจิต ที่จะสามารถ บั่นทอนอำนาจของกิเลสตัณหา ให้บรรเทาเบาบางและหมดสิ้นไปได้ในที่สุด นั้นพวกเราค่อยๆค่อยๆน้อมเอาพระธรรมคำสอนมาปฏิบัติตาม จึงเป็น สาวก ที่ ปฏิบัติด้วยการบูชา เอาตนเองเอากายวาจาใจของเรา เป็นเครื่องสักการะ บูชา พระคุณของพระรัตนตรัย นั้นคุณงามความดีทั้งหลาย ที่พวกเราได้กระทำกันรวมกัน แล้วก็ มีจิต ยินดี ที่จะ อุทิศ และแบ่ง ให้ความดีเหล่านี้ ให้แก่บรรดา ผู้ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ ได้มีความเอื้อเฟื้อ อนุเคราะห์ ให้พวกเราทั้งหลายได้ใช้สถานที่นี้ ด้วยความผาสุก ความผาสุกสะดวกสบาย ขอให้ท่านเหล่านั้น ทุกคนทุกท่าน ทุกตน ได้มีส่วนในความดีทั้งหลายที่พวกเราได้กระทำด้วย นะ นี่ก็ หลังจากนี้แล้ว เราทานข้าว แล้วลงก็ทยอยลงแล้วก็ทยอยช่วยกันขน ขนลงง่ายกว่าขนขึ้น นะขนลงง่ายกว่าขนขึ้น ลอยไปสักสองสามเที่ยวก็ถึงล่าง สำหรับ ตอนลงก็ขอให้ผู้ที่มี อายุทั้งหลาย เจริญได้อายุ จงเดินลงไปก่อน เราให้เกียรติ ถ้าไม่ลงไปก่อนเราจะกลิ้งลงไป ลงไปก่อนแล้วก็นอกนั้นก็ทยอยขนลงไปแล้วเราไปเจอกันข้างล่างอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราจะแจกอันนี้วันนี้แจกได้ แจกอันเนี้ยได้ประกาศแล้วเนาะว่ามีอะไรเนาะ อ่าอะไรนะ ผู้ให้ เขียนยันนี้ก็คือ หลวงพ่ออุปาลิ พระสังฆราชองค์ที่สี่ของพม่า หลวงพ่อโอภาสโอภาโสวัดจองคำท่านได้ตรวจทานอักขระ ทุกอย่างแล้วก็ได้ฐานจิตให้ ว่าถูกต้อง และหลวงพ่อสุจิน ที่แม่สอดจังหวัดตาก หลวงพ่อเป ที่วัดบึง ยา นี่ก็อธิษฐานจิตให้ มีคุณสมบัติ หลายอย่างนะ เยอะแล้วอ่านไปให้ฟังแล้วนี่ เอาติดรถติดบ้านได้ แต่ไปติดหนี้ไม่ได้ เจ้าหนี้ไม่ผ่อนให้ได้ ติดรถติดบ้านป้องกัน เสนียดจังไรทั้งหลายเอาไปค้าขายก็ดี นะ ค้าขายก็ดี เจอเจ้าหนี้ต้องจ่าย
นึกว่าเบี้ยว
เดี๋ยวอีตอนจะตัก ค่อยมาเอา นะค่อยมาเอา ตอนนี้เราก็ ต้องตักอาหารก่อนใช่ไหม เดี๋ยวให้ นั่นก่อน ให้
กล่าวขอขอเข้ามาครับอาจารย์
อ๋อเดี๋ยวให้ ให้ประเคนอาหารเสร็จก่อน พระกำลังประเคนอาหาร ขอก็มาเสร็จ ใครไม่เอาก็ได้นะ
ขอเข้ามา
เดี๋ยวต้องดูก่อน
ยังไม่
เขาเขียนไว้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวบางคนจำไม่ได้อาจารย์ก็จำไม่ได้เหมือนกัน โยมเข้ามาถวาย เข้ามาจากที่โน่น เขียนไว้เรื่องมึงอะไรมึงก็ไม่รู้